บางคนก็ยังคิดว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ไปตั๋วไปต้ม ไปหลอกอดีตภรรเมียครับพี่น้อง บางคนก็ยังคิดจั่งซั้นอยู่เสมอว่า ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลงทุนเด้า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  จนมีเด็กน้อยบุตรนี่ออกมาสองคนนี่นะครับ ตุ๊กตาออกมาสองคนนี่ แล้วก็อยู่กินกันมา 5 ปีนี่ ยังคิดว่าเป็นการตั๋วเป็นการหลอก เพื่อที่สิหวังเอาในทรัพย์ของฝ่ายหญิงครับพี่น้อง มีอีหลีครับ เป็นหยังผมจะว่าจั่งซั้น ผมมีหลักฐานครับ เอา ผมสิอ่านให้ฟังเด้อ คันผู้ใดบ่ อันผู้ที่มีผู้สูงวัยที่อ่านตัวหนังสือน้อยๆ บ่ค่อยเห็น สิอ่านให้ฟัง ถึงจะเปย์จริงๆ ก็ไม่แปลกถ้าเขารักกัน หมายถึงว่าเรื่องรถปอร์เช่ที่ออกข่าววังเมื่อกี้แหละ ที่มีคนบอกว่า อดีตภรรเมียของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ อดีตนะครับ เว้าถึงอดีต อดีตภรรเมียของเขานี่ไปเปย์จังซั่นจังซี่ เขาก็บอกว่าถึงสิเปย์กันอีหลีก็บ่ผิด เพราะเขาถ้าเขารักกันก็บ่แปลกว่าซั่นเด้ เขาบ่ได้ว่านี่ล่ะ ข้อยก็บ่เคยเว้าอีหยังได้ว่าสิเปย์ก็เปย์ไปติ ข้อยก็บ่ได้ว่า เงินก็เงินเขา เงินเหลือก็เงินเขา เงินเบิดก็เงินเขา ข้อยก็บ่เคยว่าพี่น้อง แต่ว่าเป็นหยังจังสิมาโยงใส่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทุกครั้งที่เกิดเรื่องนี่ชอบโยงมาใส่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกครั้งเลยนะ สำหรับ FC นะ บ่ได้เกี่ยวกับอดีตภรรเมียนะ ขนาดเปย์ให้อดีตผัวยังเปย์ได้เลย เปย์หม่องใดกูถามเนี่ย เปย์ตรงไหน เปย์ให้อดีตผัวนี่เปย์ตรงใด อันใดเนี่ยเปย์เดี๋ยวนี้ถามมึงดู ฮะ ซื้อรถ BM มันบ่ เปย์ที่นั่นน่ะ นะ ผู้ใหญ่บ้านลาวก็เฮ็ดไว้ให้หลายแท้ ข้อยถามเนี่ย อันนี้เว้าในมุมมองของข้อยนะครับ ถ้ามีหลักฐานก็ออกมา นะ ผู้ใหญ่บ้านก็ซื้อให้ทั้งอีหยังอะน่ะ ทั้งรถฟงรถฟอร์ด รถบ้านก็ซื้อให้ อันใดเนี่ย นะ สร้างโน่นสร้างนี่ก็สร้างให้ แม่นบ่ล่ะ ซื้อกระโปรงกระเป๋าซื้อให้เบิด มี ข้อยว่ามีแต่ผู้ใหญ่บ้านนี่เปย์หลายกว่าเดี๋ยวนี้ แม่นบ่ครับพี่น้อง อันนี้เว้าถึงนะครับว่า คันมาเห็นว่าอดีตภรรเมียเปย์นี่ก็เอาหลักฐานมา คันมีหลักฐานข้อยก็สิยอมรับ หลักฐานต้องเป็นชิ้นเป็นอันนะ บ่แม่นว่าเปย์โน่นเปย์นี่พาไปกินข้าว เขาบ่ได้เอิ้นว่าเปย์จ้า เขาเอิ้นว่าไปสแต็กนำกัน แม่นบ่ เนี่ย ขนาดเปย์ให้อดีตผัวยังเปย์ได้เลย เขาหลอกเกือบหมดตัว เขาหลอกหม่องใดเกือบเบิดตัวนี่ ได้ไปเป็นร้อยล้าน เงินหานำกันได้เป็นร้อยล้าน แล้วก็เงินที่แบบว่า ไอ้หยังล่ะ ที่สนับสนุนที่ ไอ้สามีบอกให้อดีตภรรเมียนี่เฮ็ดธุรกงธุรกิจขายโน่นขายนี่ก็ได้อีกไปเท่าใด แม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง หลอกจนเบิดโตมองใดหัว มี <laughs> แต่ได้กับได้โอ้ยมึงกล้าเว้านี่แหละครับผมถึงบอกว่ายังมีคนเชื่ออยู่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ไปหลอกไปตั๋วไปต้มครับพี่น้อง บ้านที่ดิน เงินทองของมีค่ามันเอาเป็นชื่อมันหมดเอา บ้านที่ดินที่ดินก็ซื้อเด้บ่ได้ขอฟรี ซื้อได้น่ะบ้านก็ใช้เงินของเขาสร้างใช้เงินของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สร้างเงินทองนี่เขาก็ต่างคนต่างซื้อ ก็ใส่เป็นชื่อเจ้าของตัว ที่ดินซื้อมาแล้วก็ใส่เป็นชื่อเจ้าของกันตัว แม่นบ่ล่ะ ก็ให้เงินไปให้เงินอิหยังกันล่ะ ก็ให้ไปแล้วเด้ค่าที่ดินน่ะ5 ล้าน สิเอาอันใดอีก คันไปขายคนอื่นมันสิได้บนราคา5 ล้านนะกูถามเนี่ย5 ล้านกว่าตัวใดเนี่ย ซื้อรวมๆเบิดแล้วทั้งสร้างไอ้โรงละครทั้งสร้างหอพักเนี่ย ทั้งสร้างคาเฟ่ทั้งสร้างไอ้อิหยังล่ะอยู่ข้างหลังกันน่ะ รีสอร์ทบ่คืออีหยังก่อนที่เขาว่าเนี่ยสวนน้ำมันน่ะที่มีบ้านพักตัวน่ะบ้านพักสำหรับคนมาเยี่ยมมายามมันน่ะ เบิดไปหลายเท่าใด มองใด ที่ว่านี่นะเอาเป็นซื้อเบิดเนี่ย มันเป็นของเขาเขาก็ต้องเอา มองไหนที่เขาไปหลอกว่าเอาไปเป็นซื้อเบิดเนี่ยทุกอย่างคือซื้อด้วยเงิน ปอบมึง สุดท้ายนั่งร้องไห้เรียกคะแนนสงสารเอ้า ก็ให้ตัว มึงใส่ดีใจจีก็เขาฮักของเขาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาฮักอดีตเมียเขาหลายเขาก็ให้ธรรมดาร้องไห้มึงอย่าหลงประเด็นประเด็นคือผู้หญิงไปคุยกับคนอื่น มีอะไรไม่มีอะไรกูไม่รู้แต่ผู้หญิงไปคุยกับคนอื่น ประเด็นคือตรงนี้ที่เลิกกันน่ะ เขามาหลอกตรงไหน ประเด็นไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ไปคุยกับคนอื่น มึงเข้าใจอีหยังผิดเบอร์นี่ประเด็นคือผู้หญิงผิดที่ไปคุยกับคนอื่นแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เรียกมาคุยในเมื่อเขาเลือกที่จะไม่ให้ผู้ชายคนนั้นออก นะให้ลูกน้องออกเขาก็ออกมาเองก็แค่นั้นก็บอกเลิกกันดีๆแม่นบ่ล่ะก็บอกเลิกจบกันเฮาทุกสิ่งทุกอย่างยกให้เจ้าเบิดเลย แม่นบ่ ที่หาด้วยกันมานี่ที่ไปยื่นต่อศาลนี่สุดท้ายขอ10 ล้านสุดท้ายเขาว่าให้เพิ่นบอกว่าค่าใส่จงใส่ใจจังซั่นจังซี่เพิ่นก็ใจอยู่แล้วเอาไปเลยว่าที่ดงที่ดินนี่เก็บไว้บ้านนี่เก็บไว้ เข้าใจบ่ ผิดหม่องใด ถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะเก็บบ้านไว้ผิดตรงไหน และถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะขายตรงนั้นจะผิดตรงไหน ถ้ามีปัญญาหรือว่ามีเงินก็มาซื้อเอา แม่นบ่ หรือว่าถ้าเธออยากจะพากันซื้อให้นะ อดีตภรรเมียเขาเนี่ยก็พากันรวบรวมเงินมาซื้อ ก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าจะขายเท่าไหร่ก็แค่นั้น มันไม่ได้มีอะไรผิดแผกเลยนะ สุดท้ายนั่งร้องไห้เรียกคะแนนสงสาร บ้านพ่อมึงติ ฮะ บ้านพ่อมึงติ เลิกกับผัวเลิกกับเมียแล้วสิมานั่งหัวเราะน่ะ เฮ้ย มันก็ไห้เป็นธรรมดา อยู่ที่ว่าผู้ใดไห้แล้วคนสิเข้าใจผู้ใดหลายกว่า กูนี่เข้าใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เป็นฝ่ายที่เมียเนี่ยไปคุยกับคนอื่น มีกันมีอะไรกันไม่มีอะไรกันกูไม่รู้นะ ไม่มีอะไรกันแต่ไม่สมควรนะ เริ่มต้นนี่คือจากการคุยนะ การที่คนเราเนี่ย ถ้ามันไม่มีใจมันก็ไม่ไปคุยหรอก มันต้องมีใจก่อน แม่นบ่ มันต้องมีทางเริ่มต้นคือใจ ใจชอบเขาแล้ว ชอบแล้วถึงไปต่อด้วยภาษาวาจา แล้วก็ภาษากาย มันต้องมีใจก่อน ใจที่ชอบก่อน ถ้าเราไม่ชอบเราคุยไหม ใช่ไหม เราคุยไหม ถ้าเราไม่ชอบ ถ้าเราชอบเราถึงคุย คุยแล้วต่อยังไง คุยแล้วก็ต้องต่อด้วยภาษากาย ภาษากายคืออะไรนะ อะโบะจำบะ อะบะจำโบะ แต่นี่ฉันไม่รู้ว่าถึงภาษากายหรือยัง แต่ฉันรู้แค่ว่ามีภาษาใจเนี่ย ใจมันมีแล้ว ภาษาคำเว้าเนี่ยมันมีแล้ว แม่นบ่ เอ้ย นะ มึงหลงประเด็นติ เขาบ่ได้มาหลอก เขาสร้างจนบ่แฮงแล้ว โอ้ย อีปอบมึง นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า คนโง่มันหลายนะ ถืกเขาตั๋วเขาต้มเขาปั่นไปนะ มึงก็ถืกไปจังซี่ล่ะ ถืกแต่คนอื่นปั่นหัวจนหัวกุลุนกุลุนอยู่ หญ้าอยู่สวนปูนี่มากิน วัชพืชนี่เต็มอยู่ เฮ้ย ปึกคักปึกแน่ เฮ้ย